สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่เม้ามอยสปอยล์ออสเตรเลียนะฮะ ในกลุ่ม เอ็ม ที ดี ยู ฮะ Move to Down Under หรือในชื่อภาษาไทยก็คือย้ายไปออสเตรเลียกันเถอะนะครับ สวัสดีสมาชิกทั้ง สี่พันห้าร้อย กว่าคนด้วย แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆนะที่ดูจากทาง YouTube นะครับ ถ้าใครอยากที่จะเข้าร่วมกลุ่มนะของเราเพื่อจะศึกษาหาข้อมูลเกี่ยวกับออสเตรเลีย สามารถเข้าไปได้ในลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปนี้นะกดดูรายละเอียดดูนะครับ มีลิงก์เข้ากลุ่มอยู่นะครับ แล้วก็นะอันนี้พิเศษหน่อยนะฮะตอนนี้แหมผมเป็นคนที่ชอบดื่มชานมฮะ หิวชานมบ่อยๆนะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะ support นะฮะช่องนี้นะ zacknowbody นะฮะแล้วก็อยากให้ทำคลิปดีๆแบบนี้ไปเรื่อยๆนะฮะก็ฝากนะฮะเติมค่าชานมให้หน่อยนะฮะตามรายละเอียดข้างล่างนี้นะข้างล่างนี้นะฮะทั้ง True Money Wallet แล้วก็ธนาคารกสิกรไทยนะครับ สามารถนะฮะเติมชานมได้ไม่จำกัดเลยไม่อั้นนะครับผมอ่ะวันนี้นะเรามีหนึ่งเรื่องฮะที่จะมาพูดคุยกันมีสัมภาษณ์นั่นเองนะฮะมีนัดกับน้องคนหนึ่งฮะซึ่งต้องบอกว่า แหมได้คุยกันมาในกลุ่มนี้นานมากๆแล้วนะครับ แล้วก็ โอ้โหน้องเพิ่งส่งข่าวดีมาว่าน้องเนี่ยวีซ่าผ่านแล้วนะฮะวีซ่านักเรียนนะครับ ก็เลยอยากจะพูดคุยกับน้องหน่อยแล้วน้องจะไปแอดิเลดด้วย ซึ่งเป็นเมืองที่ผมอยากจะไปอยู่แล้วด้วยนะครับ กับน้องเอิงเอยนั่นเองนะครับหน้าตาแบบนี้เลย นี่น้องเอิงเอยนะวันนี้เรามีรูปขึ้นด้วยนะ เริ่ม professional ขึ้นทุกที มา เดี๋ยวเราโทรไปพูดคุยกับน้องเลยดีกว่านะครับ อ่า สวัสดีจ้า
ค่ะ
ฮัลโหล
ค่ะพี่แซคสวัสดีค่ะ
ได้ยินชัดเปล่า
ได้ยินชัดค่ะได้ยินหนูชัดไหมคะ
ชัดเจนครับ ชัดเจนครับ
โอเค
โอเค นะ น้องเอิง วันนี้ต้องบอกว่า congratulation ครับผมยินดีด้วย
ขอบคุณค่ะความจริงหนูผ่านตั้งแต่วันหกมกราแล้วค่ะ
โอ้โห เดี๋ยวนะ ผ่านนานมากแล้วนะ เพิ่งมาบอกนะ
ใช่ค่ะ
เออ นะฮะ แต่ก็ดีใจด้วยมากๆ แล้ว แล้วเราจะเริ่มเอ่อบินไปวันไหนนะ
ช่วงเมษาค่ะปลายปลายเมษา
โอ้ทำไมเว้นนานจังเลยอ่ะ
เพราะว่าหนูเปิดเทอมกรกฎาค่ะ แต่ว่าวีซ่าผ่านก่อน
อ๋อ เดี๋ยวนะ เปิดเทอมกรกฎาหมายถึงว่าเปิดเรียนน่ะเหรอครับ
ใช่ค่ะวันแรกประมาณสิบแปดกรกฎาค่ะ
โอ้ยแล้วทำ
แล้วมัน
ทำไมเราเราไปเริ่มเรียนไกลจังเลยอ่ะทำไมทำไมไม่เริ่มแบบเมษาก็เรียนเลยอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เออตอนนั้นหนูคิดว่า เรื่องสถานการณ์โควิดด้วยอะค่ะ
อ๋อ
ตอนนั้น
อ๋อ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 
อาการ ว่าจะมันจะแก้เร็วขนาดนี้
อ่าฮะแล้วเราขอขอทางโรงเรียนเลื่อนมาเรียนเร็วขึ้นไม่ได้เหรอฮะ
เพราะด้วยภาระที่บ้านด้วยค่ะหนูอยากจัดการอะไรก่อนแล้วก็ช่วงเมษากำลังดีก็เลยเลือกเป็นช่วงเมษาค่ะ
อืมโอเคเนาะยังไงก็ได้ไปชัวร์ๆแล้วแหละนะครับแล้วนี่ฉีดวัคซีนครบหรือยัง
สองเข็มแล้วค่ะไฟเซอร์เรียบร้อย
เยี่ยมนะฮะเยี่ยมเลยพี่เพิ่งได้ไฟเซอร์เข็มสองนะฮะเข็มแรกเจอแอสตราเซเนกาไป อืม นะอยากได้ไฟเซอร์สองเข็มเหมือนกันแต่ดันได้แอสตราไปซะก่อน
อืม ดีดี
อ่ะ เดี๋ยวเราสัมภาษณ์กันหน่อยดีกว่านะครับเพราะว่าเราก็แบบผ่านหน้าผ่านตากันมาสักระยะแล้วนะครับ ถามถามประวัติความเป็นมาของน้องเอิงเอยก่อนตอนนี้น้องเอิงเอย
ค่ะค่ะ
อายุเท่าไหร่จบอะไรมาครับ
ตอนนี้หนูอายุยี่สิบห้าปีค่ะจบจากการสื่อสาร มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ แล้วก็
อืม
หลังเรียนจบมาหนูไม่ได้งานตรงนะคะคือหนูทำงาน อ่าเกี่ยวกับ แถวบ้านเป็นโรงงานเนาะหนูอยู่จังหวัดลำพูนแล้วที่ลำพูนอ่ะ
อืม
เยอะ หนูก็ทำงานเกี่ยวกับ Draft and Design อยู่ที่โรงงานโรงงานหนึ่ง
อ๋อฮะ
ห้าเดือน
อ๋อ
อ่า จริตกับหนูแบบ ด้วยระบบด้วยอะไรเงี้ยค่ะหนูไม่คุ้นชิน
ครับ
แล้วก็ อะไรหลายๆอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยออกมาแล้วก็หลังจากนั้นก็ทำงานแบงค์ ไปสอบแบงค์หนึ่ง
อืม
อ่าแบงค์แบงค์ แบงค์หนึ่งใน <laughs> หนึ่งในเมืองไทยเนาะ
โอเค
ทำแค่หนึ่งปี ก็ออกเพราะว่า ด้วยระบบอะไรหลายๆอย่างมันก็ไม่ไหวอีกเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ
ขายประกัน มัน เรื่องความกดดันเรื่องความเครียดแบบมีเยอะมากหนูก็ว่าไม่น่าจะเหมาะกับหนูแล้ว มันอาจจะอยู่ที่ระบบ โครงสร้างหรืออะไรเกี่ยวกับในเมืองไทยที่ที่บางอย่างมันไม่แมทกับหนูอะค่ะแล้วก็ไม่ได้เป็นตัวของตัวเองได้ขนาดนั้น หนูก็เลย
อืม
มีความคิดที่ เอ่อไปเรียนต่อต่างประเทศแล้วก็เลือกเรียนภาษา
อือหือ
เรียกเรียนภาษาอังกฤษเพราะว่าตั้งแต่ตั้งแต่แบบตั้งแต่เด็กจนถึงจบมหาลัยอะค่ะหนูแบบเกรดเฉลี่ยภาษาอังกฤษน้อยมากแบบตอนมหาลัยก็ได้ดี มันมันไม่ได้
อืม ดีได้ดีด็อกใช่ไหม
หนูก็เลย ได้ดีเลยค่ะแล้วหนูก็เลยเลือกที่จะไปเรียนภาษาก่อนหนึ่งปีไป ให้มันแบบดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะด้วยบริบทช่วยหนูได้เยอะ
อืม อืมอืมอืม
แล้วก็ ยอดได้เยอะอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็เลย
อืม
แล้วบวกกับ อ่า เทรนอ่าตอนตอนแรกหนูอยู่อยู่กลุ่มย้ายไป ที่ที่กลุ่มใหญ่ๆค่ะพี่
อ่าฮะโยกย้ายประเทศอะนะ
กลุ่ม โยกย้ายเสร็จแล้วพวกโยกย้ายอะค่ะพี่
อ่าอ่าอ่าอยู่โยกย้าย
เอออันนั้นนะคือเป็นไฟไฟไฟอย่างแรกของหนูที่แบบต้องต้องไปละละอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
อืมแล้วแล้วจากนั้นพอพอจุดไฟได้มันก็แบบเออเริ่มหาข้อมูลจนจนสุดท้ายก็ได้ไปจริงๆค่ะประมาณนี้
อืม อืมแล้วแล้วตอนหลังคือเราก็มาอยู่กลุ่มพี่ถูกไหมมาอยู่กลุ่มย้ายไปออสเตรเลียถูกปะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมอืม
หนูอยู่มากเลยค่ะพี่ทีมแอดดิเลด
อือฮึ อ่าฮะอยู่ทุกกลุ่มเลยนะ
เออ
อ่า
อยู่ทุกกลุ่ม
อ่าฮะอ่าฮะ
หาข้อมูลใช่
แล้วเออเราตอนเราตอนที่เราตัดสินใจว่าเราจะไปออสเตรเลียเนี่ยเราคุยกับที่บ้านแล้วที่บ้านเขาว่ายังไงบ้าง
ตอนแรกอะค่ะหนูมองแคนาดาไว้
อืม
แล้วเรื่องอะไรหลายๆอย่างก็มาจบที่ออสเตรเลียด้วยค่าใช้จ่าย
อ่าฮะ อ่าฮะ
ออสเตรเลีย
น้องเอิงน้องเอิงตอนนี้น้องเอิงใช้ใช้
กว่า
Wi-Fi หรือว่าใช้ไอเนี่ยมือ
Wi-Fi
Wi-Fi ใช่ไหมสัญที่บ้านมีสัญญาณดีปะ
ดีค่ะมันสามขีดเลยค่ะเต็มเลย
ไม่ไม่ถ้ามันสามขีดลองลองไม่ใช้ Wi-Fi ได้ไหมเหมือนสัญญาณหนูมันติดขัดอ่ะ
หนูไม่มีเน็ตค่ะหนูใช้ Wi-Fi ที่บ้านอะ
อ๋อเหรอไม่มีเน็ตใช่ไหม Wi-Fi ที่บ้านใช่ไหมโอเคโอเคงั้นหนูพยายามอยู่ใกล้ๆเราเตอร์ไว้แล้วกัน
ใช่ค่ะ ได้ค่ะโอเค
เพราะเสียงเหมือนขาดหายโอเคก็สรุปแหละพี่พี่เข้าใจได้เรื่องว่าข้อจำกัดหลายๆอย่างเรื่องของแคนาดานะสุดท้ายมาออสเตรเลียเนี่ยเพราะเอาจริงๆตอนแรกพี่ก็มีแบบเขาเรียกเผลอใจไปแคนาดาเหมือนกันแต่พอเห็น
อืม
เงื่อนไขหลายๆอย่างแล้วรู้สึกว่าเออออสเตรเลียจริงๆแล้วมันก็ง่ายสุดแหละเอาจริงๆนะถึงแม้ว่ามันจะบางอย่างมันจะดูดูยากแต่ว่ามันดูเอื้อที่สุดนะในการที่จะแบบจะไปเรียนจะไปอยู่จะไปทำงานหรืออะไรก็ตามนะครับอืม
อืม
เออเออเออแล้วพอโอเคตัดสินใจว่าจะไปออสเตรเลียเราเราเตรียมการยังไงบ้างครับก่อนที่เราจะขอวีซ่า
เตรียมการอ๋ออันดับหนึ่งคือต้องเตรียมเงินค่ะแต่ว่า
อืม
หนูคุยกับพ่อ
ครับ
ซึ่งซึ่งคือหนูอะไม่มีไม่ไม่ค่อยมีเงินนะคะหมายถึงตอนทำงานก็หมื่นห้าแล้วมันก็ไม่ค่อยมีเก็บอะพี่
อืมอืม
หนูก็เลยว่าจะทำยังไงให้หาเงินแบบเป็นแสนเพื่อที่จะแบบจ่ายค่าเรียนแบ่งจ่ายในก้อนแรกให้ได้แล้วก็ค่าวีซ่านู่นนี่นี่ก็แสนกว่าแล้วอย่างเงี้ยค่ะหนู
อืม
ไปคุยกับพ่อแล้วตอนแรกอะพ่อก็แบบเงียบๆแบบเหมือนเป็นห่วงแบบ เราไม่เคยแบบออกไปไกลๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วด้วยบริบทบ้านหนูจะเป็นแบบค่อนข้างที่จะเป็นห่วงแล้วก็ไม่ค่อยไม่ค่อยได้ออกไปไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนแบบ
อืม
เหมือนอยู่ใน safe zone ไม่ค่อยได้ไปเผชิญโลกอย่างเงี้ยค่ะแต่แต่ครั้งนี้หนูแบบขอแบบจริงๆแบบขอตัดสินใจแบบ
สุดยอดอ่ะ
เออครั้งหนึ่งอะไรเงี้ย
อืมอืมสุดยอดสุดยอด
อืม
เพราะหลายหลายคนเป็นแบบเราครับคือไม่เคยไปไหนเลยไงแล้วยิ่งเป็นผู้หญิงด้วยนะ
แบบ
ไปขอที่บ้าน นะหลายบ้านแบบไม่เห็นด้วยอยู่แล้ว
ใช่ค่ะด้วยด้วยบริบท
เออ
บริบทบ้านหนูอยู่ภาคเหนือเนาะอยู่จังหวัดลำพูนเนี้ยค่ะ
เข้าใจ เออ
พ่อเขาพ่อกับแม่ก็จะเป็นห่วง
เออเออ
อืมใช่ แบบกฎเยอะแบบ บางทีเราก็จะแบบ รู้สึกอึดอัดอย่างเงี้ยค่ะแต่แต่ก็เข้าใจด้วยบริบทแต่บางที มันก็ไม่ได้โตอ่ะมันก็ไม่ได้ไปไหนมันก็อยู่แต่บ้านอย่างเงี้ยมันมันก็ไม่ได้อ่ะ
แล้วเราเราเราไปเราไปพูดยังไงอ่ะ
หนูก็เลยแบบ ครั้งนี้แบบหนูขอเด็ดขาด อะไรนะคะ
เราพูดยังไงพ่อถึงใจอ่อนได้
หนูแบบ มันมันไม่เชิง ถ้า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 พูดในแบบเชิง negative มันมันก็จะเป็นแนวดื้ออะพี่แต่แบบ
อ๋อ
มันมันก็ไม่เชิงดื้ออะแต่แบบเราต้องการแบบ อยากไปจริงๆแล้วเราก็บอกเหตุผลว่าไปแล้วมันจะเป็นแบบนี้ตืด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 แต่ว่าเงินที่เราคืนยืมมาอะถือว่าเป็นการยืมเงินมาแต่ว่าเราก็จะหาคืนแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ครับ อืมไอ้ยืมพ่อใช่ไหม
แบบ คืนแน่นอน ค่ะ
ยืมพ่อเหรอ
อันนี้อันนี้เหมือนยืมมาก่อนแบบว่า
อ่า
ขอมาจ่ายค่าเรียนก่อนขอมี pocket money ไปก่อนขอค่าตั๋วก่อนแล้วเท่าไหร่เท่าไหร่โอเคประมาณนี้แต่พอไปถึงปุ๊บ เออพอไปถึงนู่นปุ๊บเราก็จะโอเคเก็บเงินเก็บเงินเก็บเงินเพื่อที่จะส่งให้ แบบคืนนะอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืม โอเคหนูยังโชคดีนะที่แบบพ่อยังมีให้ยืมนะหลายๆคนนี้ไม่พ่อก็ไม่มีให้ยืมนะเออเออยังถือว่าโชคดีครับ
ใช่ อืม
อ่าฮะแล้วเราก็ โอเคพอเราได้ได้เงินก้อนหนึ่งมาเพื่อจ่ายค่าเรียนถูกป่ะ แล้วเราก็ปรึกปรึกษาเอเจนต์ถูกไหมเลือกที่เรียนจัดการเรื่องวีซ่าแล้วเราก็ยื่นเป็น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
bank guarantee ถูกไหม
ใช่ค่ะ
อ่า
แบงก์การันตี
อ่าฮะใช้วงเงินไปเท่าไหร่ครับ bank guarantee
ล้านกว่านิดๆค่ะของหนู
ล้านกว่านิดๆอ่าพอๆกันพอๆกัน อันนี้ต้องบอกบอกทุกคนที่ฟังอยู่ตอนนี้ก่อนนะครับว่าการยื่นไปออสเตรเลียเนี่ยเอาจริงๆแล้วนะจากเห็นหลายๆเคสมาเนี่ยใช้ bank guarantee เนี่ยก็ถือว่าโอเคนะครับแต่ว่ายอดเงินก็พอสมควรนะครับแต่ถ้าเกิดใครอยากจะรู้ว่าต้องเตรียมยังไงเรื่อง bank guarantee อะไรยังไงเนี่ยอันนี้หลังไมค์มากันเองนะเราจะไม่พูดกันตรงนี้นะครับ ถือว่าเป็นเคล็ดลับส่วนบุคคลนะครับไม่พูดกันออกอากาศนะ โอเคแปลว่าทั้งหมดทั้งมวลเราเดินเรื่องไปเนี่ยอ่ะเราใช้เวลา กี่กี่เดือนนะถึงจะผ่าน
ของหนูสองเดือนกว่าค่ะหนูยื่นไปตอนพฤศจิกา
อืมยื่นพฤศจิกา
วันที่สี่ยื่นวีซ่า
ครับ
แล้วก็วันที่สิบ สแกนลายนิ้วมือแล้วก็ตรวจสุขภาพสิบพฤศจิกาสองพันยี่สิบเอ็ดนะคะ
ครับ
แล้วก็แกนวันที่ยี่สิบหกมกราค่ะประมาณสองเดือนกว่า
โห แสดงว่าอันนี้เป็น โอ้ถือว่านานเหมือนกันนะเนี่ยเนาะ
ใช่ค่ะ <laughs> แต่ว่าหนูเปิดเทอมเปิดเทอมนานไงคะ
เออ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 ถือว่านาน อ๋อใช่ใช่เพราะของเราของเราเลิกเรียนเลิกเรียนเออใช่
หนูเปิดเทอม กรกฎา
เพราะว่าเท่าที่เคยได้ยินมาเนี่ยเวลาเอ่อ immigration เนี่ยบางทีเขาจะพิจารณาจากคนที่ดูจากเวลาเรียนที่จะขอเรียนถ้าเกิดใครขอเรียนเริ่มเรียนเร็วเขาจะรีบอนุมัติเร็วประมาณนั้นน่ะ
ใช่ใช่
เออเออเอองั้นเดี๋ยวพี่รีบขอเลยเดี๋ยวแบบเนี่ยยื่นยื่นเดือนนี้บอกกูจะเรียนเมษาต้นเมษาแล้วมึงผ่านให้กูด่วนๆเลย
ได้
เออเออเออ
สูตรใครสูตรมันเนาะ
เออเออไม่รอแล้วไม่อยากอยู่แล้วอยากกลับไปอยากไปเรียนหนังสือละ อ่ะ
ค่ะ
แล้วแล้วน้องเอิงไปเรียนที่ไหนครับ
หนูเลือกเมืองแอดเลดค่ะแอดิเลดค่ะ
อ่าแอดิเลดโรงเรียนอะไร
ไอ แอล เอส ซี ค่ะ
ไอ แอล เอส ซี นะครับอันนี้ใครเป็นคนเลือกให้อ่ะเลือกเองหรือว่า
ใช่
agent เลือกให้เนี่ย
เอเจนต์แนะนำให้ค่ะ คือตอนแรกอะหนูหนูหนูก็ไม่รู้ว่าหนูจะเลือกเมืองอะไรดี
อ๋อ
คือคือตอนแรกงงงงก่อนว่าไปไหนไปเมืองไหนอย่างเงี้ยค่ะมันมันคือคำถามเพราะว่าในออสเตรเลียแบบมันมีเมืองเยอะมากเงี้ยค่ะ
ครับ อืม
และหนูก็มีแบบ choice แบบบอก agent ไปว่าขอเมืองที่แบบไม่ต้องแบบวุ่นวายมากแบบหนูขอแบบเน้นภาษาอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าหนูไม่ค่อยชอบแบบอะไรที่มันแบบต้องเร่งรีบต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยแบบแนะนำแอดเลดมา
อือหือ
หนูก็เลยลองศึกษาแอดเลดเออมันก็แบบน่าอยู่จริงๆเงี้ยค่ะแล้วยิ่งมาอยู่ในกลุ่มทีมออสเตรเลียอยู่ในกลุ่มย้ายไปออสเตรเลียกันเถอะอยู่ในกลุ่มทีมแอดดิเลดหนูก็ยิ่งแบบเออเลือกเมืองถูกแล้วที่แบบมาที่นี่
อือหือ อืมอือหืออือหือเอาจริงๆเอาจริงๆนะพี่เองก็ตอนแรกก็ไม่รู้หรอกว่าแอดิเลดมันมีอะไรดีบ้างเพิ่งจะมาหาข้อมูลจริงจังก็เมื่อไม่กี่วันเนี่ย
ใช่
<laughs> นะ
อืม
เออเออแต่ว่าพอ
พี่ก็ไปแอดเลดเหรอคะ
พี่ไม่เคยไปครั้งครั้งแรกเลยอดิเลดไม่เคยไปครับเพราะว่าแต่ว่าพี่ก็จะแบบโอเครู้ว่าบริสเบนเป็นยังไงเพราะเคยไปอยู่ใช่ไหมครับเพิร์ธเป็นยังไงเรารู้แล้วเคยไปอยู่อดิเลดยังไม่เคยก็ถือว่าก็คุ้มนะไปไปสามสี่รอบแล้วก็ได้ไปสามเมืองก็โอเค
อืม โอ้ดีอ่ะจะได้เปรียบเทียบ
เออ ใช่ใช่ครับจะเปรียบเทียบได้แต่ว่าเท่าที่ดูแล้วดูจากข้อมูลที่หามาบรรยากาศโดยรวมๆมันมันอาจจะไม่ได้ต่างกันมากแต่อาจจะต่างในเรื่องของอะไรอ่ะเขาเรียกผู้คนน่ะเออวัฒนธรรมท้องถิ่นอะไรอย่างเงี้ยที่มันจะค่อนข้างต่างกันแล้วก็ความพลุกพล่านของคนในเมืองประมาณนั้นแหละนะเท่าเท่าที่พี่เท่าที่พี่ดูนะเออ
อืม อืม
เพราะไลฟ์สไตล์คนออสซี่มันมันจะไม่ค่อยต่างกันมากครับเอาจริงๆมันจะชิว
ใช่ อืม
ๆอือหือ
ใช่ใช่ใช่
เออแล้วเราเราจะไปแล้วเนี่ยเราวางแผนเรื่องของการหาที่พักไว้ยังไงครับ
การหาที่พักหนูดูใน Facebook Marketplace อะค่ะ
ครับ
แล้วก็ถามที่ในกลุ่มที่อยู่ที่นู่นนะคะว่ามีตรงไหนถูกๆบ้างเนี้ยค่ะเขาก็จะส่งมาให้
อืม อืม
อย่างนี้ ใช่ แล้วก็เตรียมทักษะเพื่อที่จะไปทำงานตอนหลังเลิกเรียน
อ่าฮะอ่าฮะ
ที่นู่น เพื่อที่จะเป็นค่าเทอมค่าใช้จ่ายนู่นนั่นนี่ค่ะ
อ่าฮะ โอเคแล้วแล้วแล้วช่วงแรกที่เราไปนี่เราจะไปพักแบบไหนครับได้ได้ได้คุยไว้บ้างหรือยัง
ใช่ อืมเรื่องที่พักหนูยังยังไม่ได้ลงรายละเอียด แบบว่า
อืม
จะไป นอนยังไงอ่ะแต่ว่ามี rate ส่วนตัวว่าจะไม่เกินไม่เกินอันนี้ต่ออาทิตย์เนี้ยไม่เกินราคานี้ต่ออาทิตย์
ครับ
จุดจุดจุด
อืม
ใช่
อ่าอันนี้
คำนวณไว้อย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้พี่ขอขอแนะนำเพิ่มเติมนิดนึงอันนี้พี่ไม่รู้นะว่ามันจะ work ไม่ work นะครับแต่ว่าเป็นวิธีการที่พี่เคยเคยใช้นะครับ
ค่ะ
ก็คือว่าอย่างเมื่อก่อนตอนพี่ไปเนี่ยเอ่อครั้งแรกเนี่ยพี่พี่พี่ไปโดยการพี่ไปอยู่กับ host family ก็คืออยู่กับบ้านของ Aussie อ่ะมันก็จะง่ายโรงเรียนเขาจะหาให้ถูกไหม พอครั้งที่สองที่พี่ไปเพิร์ธเนี่ยอันเนี้ยพี่ติดต่อหาเองจากในกลุ่มคนไทยที่อยู่ที่เพิร์ธก็ได้ไปอยู่บ้านของเอ่อ
อืม
mum ที่เป็นคนไทยผู้หญิงคนไทยแต่ว่าสามีเป็น Aussie อ่ะก็จะห่างจากตัวเมืองไปประมาณสักสี่สิบห้านาทีก็คือไกลมากอ่ะแต่ราคามันก็จะย่อมเยาลงนึกออกไหม
อืม อืม
อยู่ประมาณเดือนหนึ่งเพื่อที่ในเวลาเดือนหนึ่งนะเดือนแรกนะพี่จะมีเวลาหางานแล้วก็หาบ้านที่มันใกล้ที่ทำงาน
อืม อืม
แล้วค่อยย้ายออกนะครับ อันเนี้ยเป็นวิธีการที่พี่ทำ แต่พี่จะเห็นในหลายๆคนที่เป็นยูทูบเบอร์อ่ะหรือเขาแนะนำในกลุ่มหลายคนตอนนี้คือเหมือนคนรุ่นใหม่ๆที่ไปตอนนี้มักจะแนะนำว่าเออให้ไปแบบพักแบบพวก
ค่ะ
Airbnb สิเช่าแบบอย่างนั้นน่ะหรือว่าเป็นโรงแรมเป็นอะไรเป็นโฮสเทลอะไรเงี้ย แต่ไม่รู้นะถ้าเป็นความรู้สึกพี่ส่วนตัวพี่รู้สึกกลับรู้สึกว่ามันไม่ค่อยโอเค นะครับถ้าเรายังมีเวลาช่วงแรกเนี่ยเราเราฝังตัวอยู่ในกลุ่มต่างๆอยู่แล้วเนี่ย
อืม
พี่อยากให้เราเนี่ยลองตั้งตั้งเป็นโพสต์ขึ้นมาเลยแบบว่าเอ้ยมีพี่คนไทยคนไหนบ้างที่แบบอ่าอาจจะมี share house นึกออกไหมครับมีห้องห้องแบ่งเช่า หรือบ้านที่เขามีห้องเหลือ
อืม
อะไรเงี้ยบอกว่าหนูขอแค่ไปอยู่ระยะสั้น ประมาณนี้ครับอาจจะแบบว่าขออยู่สักอ่ะครึ่งเดือนหรือเดือนนึงอะไรเงี้ยหรือถ้าเกิดเราหางานได้หาบ้านได้เราก็จะย้ายออกลองลองหาแบบนี้ดูครับลองเผื่อถ้าเราโชคดีอาจจะเจอที่แบบราคาไม่ได้สูง
ค่ะ
แล้ว คุยกันง่ายเพราะช่วงแรกเราอาจจะต้องปรับตัวนิดนึง นึกออกไหมครับ
ค่ะ
เออแล้วพอไปอยู่ปุ๊บเราค่อยออกไปหางานพอเราได้งานรู้ว่างานอยู่ตรงไหนเราค่อยไปหาบ้านที่อยู่ใกล้ๆแถวนั้น อย่างเงี้ยเราต้องไปดูก่อนว่าบ้านเราโรงเรียน
อืม
งานเนี่ยห่างกันแค่ไหนเนี่ยที่ต้องที่ต้องไปดูก่อนจะไปหาบ้านที่นู่น
ค่ะ
เออนั้นเวลาหนูอะค่อนข้างเยอะกว่าคนอื่นเลยนะ
อืมค่ะ
เออฉะนั้นพี่ว่าพี่ว่าหนูน่าจะจัดการเตรียมตัวอะไรได้หลายอย่างมาก
<chuckles>
อืม
ค่ะ
<laughs> ไปลองดูครับเราเราได้ไอเดียไปแล้วก็ไปลองเพราะว่าพี่ก็คงจะทำแบบนั้นเหมือนกันน่ะนี่ก็กล่าวว่า
<chuckles>
จะลองหาหาใครที่แบบเอ้ยมี share house ไหมอะไรเงี้ย เออ ก็ต้องลองดูไม่ไม่งั้นไม่รู้สิแค่รู้สึกว่าแบบสมมุติถ้า
อืม
share house อันนั้นมันดีอ่ะสมมตินะถ้ามันดีเราก็อยู่ยาวได้ไง ก็ไม่ต้องเปลี่ยนแต่ถ้าแบบเอ้ยไปอยู่แล้วมันยังไม่โอเคเราก็ยังแบบเออก็ย้ายได้ซึ่งราคามันก็ไม่ได้แพงดีกว่าเราไปนอนโรงแรมแบบบางทีโรงแรมมันแพงนะ
อืม
อืม ก็อันนี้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 ลองเป็นไอเดียครับลองเป็นไอเดีย
ค่ะขอบคุณครับ
นะ
ได้ค่ะ
ขึ้นขึ้นอยู่กับ pocket money ที่หนูจะเตรียมไปช่วงแรกอะว่าว่าหนูเตรียมไปเยอะแค่ไหนอะเอาจริงๆเออ
ได้
นะแล้วก็ เออ มีเพื่อนที่เขาคิดอยากจะตามเราไปบ้างไหมเนี่ย
ไม่มีเลยค่ะหนูคนเดียวเลยค่ะพี่
ไม่มีเลยเหรอบอกได้บอกใครบ้างไหมบอกเพื่อนบ้างไหม
<chuckles> หนูบอกเพื่อนค่ะแต่เพื่อนไม่มาหนูก็ ไม่เป็นไรไปคนเดียวก็ได้
อืมโอ้โหชื่นชมมาก
เพราะว่าเราเหมือนเหมือนเหมือนปัจจัยแต่ละชีวิตมันไม่เหมือนกันนะพี่ของพี่ก็เป็นของพี่ของหนูก็เป็นแบบของหนูเงี้ย
อืมอืม อืมเข้าใจ
แล้ว หนูก็ต้องแบบคิดเผื่ออนาคตแบบด้วยภาระด้วยครอบครัวด้วยอย่างเงี้ยมันยังไงก็ต้องไปอะพี่คืออยู่ไทยมันไม่ได้อะมัน
อืม
มันไม่ได้จริงๆมันไม่พอจริงๆมันเลี้ยงใครไม่ได้เลี้ยงตัวเองก็ไม่รอดอย่างเงี้ยแล้วจะหนูก็จะไปเลี้ยงครอบครัวอะไรเงี้ยมันก็ต้องคิดเผื่อครอบครัวด้วยอ่ะ
เข้าใจเข้าใจ เข้าใจเลยเข้าใจเลย <laughs> อืมอืมอืมดีครับดีหนูหนูพี่พี่ถือว่าหนูอายุเท่านี้แต่หนูใจเด็ดมากนะเพราะว่าพี่ได้คุยกับหลายคน เขายังเขาเรียกอะไรไม่กล้าขนาดเนี้ย โดยเฉพาะถ้าเป็นถ้าเป็นแบบผู้หญิงหลายคนจะไม่ค่อยกล้าถ้าไม่มีเพื่อนไปด้วย ก็ก็ก็เจอบางคนเป็นแบบนี้ไงคืออยากให้ต้องมีเพื่อนไปด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือบางบ้านอ่ะบางบ้านเลยนะบางบ้านเนี่ยผู้ปกครองหรือพ่อแม่เนี่ยถ้าลูกฉันแบบเพื่อนไม่ไปด้วยไม่ให้ลูกไปนะ
อ๋อ
<laughs> นึกออกไหม
อ๋อ
เออพี่เลยรู้สึกแบบเฮ้ยเดี๋ยวนะมัน
คือมันมีหลายหลายอย่าง
เออ ใช่มันมันมันหลายเงื่อนไขใช่
หลายมุมเนาะ
แต่แต่แค่อยากจะบอกให้ให้แบบให้ผู้ปกครองหลายๆคนที่อาจจะมีโอกาสได้ฟังคลิปนี้ได้รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ย
อืม
ควรปล่อยให้ให้เด็กอะครับให้ลูกอาจจะไม่ไม่ใช่เด็กแล้วล่ะอาจจะให้ลูกเราเนี่ยที่ไม่เคยปล่อยไปไหนเลยให้เขาตัดสินใจเองบ้างเนาะ ไปเจอไปเผชิญโลกเองบ้างเพราะว่าเมืองนอกเนี่ยมันอาจจะไม่ได้อันตรายครับจริงๆอยู่เมืองไทยอาจจะอันตรายกว่าก็ได้
อืม
เออ ก็ลองไปดูครับแล้วหนูไปอยู่นู่นนะมันมันไม่น่ากลัวหรอกเพราะว่าคนไทยก็มีพอสมควร อืม
ค่ะ
นะโดยเฉพาะในกลุ่มเนี่ยในกลุ่มเราเนี่ยก็มีตั้งหลายคนครับอยู่แอดิเลด
ใช่
เออเนี่ยปรึก
หนูดูช่องพี่ เอ อาร์ ราวด้วยนะพี่
นั่นแหละครับก็เนี่ย
แบบพี่เขาแบบ
มีคนได้ปรึกษาเยอะ
ให้ข้อมูลเยอะมากใช่
เออเออเออด็อกเตอร์พอก็ใช่ครับก็อยู่นั่นถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
มีอะไรแล้วก็ทักไปปรึกษาน่ะ
ติดตาม
ใช่พี่ทรงพี่แซกใช่ไหม
พี่แซก
พี่แซกอีกแซกหนึ่งอ่ะ
ใช่ใช่พี่แซกรีมีเดียล
อืม อืมนั่นแหละครับ
<laughs> ติดตาม
เดี๋ยวเอาไว้ถ้าพี่ถ้าพี่ได้ไปเดี๋ยวพี่คงต้องไปตั้งแก๊งไว้ที่นู่นนะเพื่อจะได้แบบรอน้องๆดูแลน้องๆไว้แบบอ่ะมาเลยมามาเข้าแก๊งกัน
ได้
เออเออเออโอเคไงก็ดีใจด้วยครับจะจะพยายามพยายามขอวีซ่าตามไปให้ทัน
สู้ๆนะคะพี่แซก
โอ้นี่อยากจะไปมากแล้วครับแบบเครียดมากตอนนี้คือเพราะว่าพี่ต้องเตรียมสอบภาษาด้วยไงมันก็เลยแบบ เออกังวลเหมือนกัน
อืม
อืม
คะแนนต้องถึงเนาะพี่เนาะ
เออจริงๆมันไม่ต้องสูงมากหรอกครับเพราะพี่คงไม่ได้ไปเรียนหมออ่ะ <laughs> นึกออกปะ คือแต่แบบแต่แบบว่า
อืม
มันก็ยังตื่นเต้นอยู่ดีนึกออกปะเราเสียตังค์สอบอะมันตื่นเต้นอะครั้งที่ก็รู้ว่าเอ้ยเท่าไหร่ก็เอาแหละคะแนนอะเกินเกินห้าจุดห้าเกินหกอะไรก็ว่าไปคือโอเคแล้วแต่รู้ยังรู้สึกว่าเออมันตื่นเต้นอะ บอกไม่ถูกเหมือนกัน เออ
สู้ๆครับ
เสียไปตั้งสองร้อยเหรียญเนี่ย
อืม
ค่าสอบแพงพอสมควรนะครับ เอองั้นพี่ถามเรื่องเรื่องเอิงดีกว่าเอิงคิดว่าจะเรียนที่นู่นหนึ่งปีจบภาษาแล้วอยากจะต่อด้านไหน
ตอนนี้หนูคิดไว้คือ social work ค่ะหนูติดตามพี่ไป
อ๋อโอเค
พี่ไปจากพี่เออะค่ะในคลิป
อ่า ตั้ง
แล้วหนูสนใจอันนั้น
ตั้งใจไว้ถือว่าเป็นเรื่องดีครับตอนแรกพี่ก็มองไป social worker เหมือนกันนะตอนแรกเลยนะ แต่พอแบบแต่พอคุยกับ
ค่ะ
agent ดีๆแล้ว agent บอกว่า คิดว่าจะจะไหวไหมกับการต้องรับภาระปัญหาของผู้คนรับฟังคนอะไรเงี้ยต้องทำงานกับคนเยอะๆต้องมีเอกสารเยอะๆพี่ก็เลยคิดไปคิดมาคิดสระตะแล้วเออไม่เอาเดียววะ
พี่ก็ลงเรียนเชฟเอาอย่างเงี้ยเหรอคะ
พี่ลงเชฟเออลงเชฟ
เรียนเชฟ
จริงๆลงเชฟแต่ว่าพอดีล่าสุดก็ไปเห็นอีกว่ามันก็มีอาชีพแบบอย่างช่างไม้อย่างเงี้ย
อืม
carpenter เนี่ยน่าสนใจนะ แถมมันเป็นอาชีพที่ขอขอได้นะครับ พี อาร์ เนี่ย
โอ้ช่างไม้
เออช่างไม้ก็เก๋ไก๋นะฮะเอาจริงๆแล้วรายได้ดีมากด้วยนะพี่ลองไปเช็คดูแล้ว salary ต่อปีนี้ก็เป็นล้านนะครับ
โอ้
ไม่ได้น้อยหน้ากับอาชีพอื่นนะ <laughs> เนี่ยเนี่ยต้องลองไปศึกษาดู
นั่นแหละ ที่นู่นเขาให้ความสำคัญเออให้ความสำคัญกับทุกอาชีพจริงๆเนาะพี่เนาะหมายถึงแบบ
ใช่ครับทุกทุกอาชีพครับ
เท่าเทียมอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ดังนั้นเนี่ยพี่อยากให้แบบหนึ่งหนึ่งปีที่เราอยู่นั่นน่ะ
ชอบ
นั่นแหละเป็นเวลาตัดสินใจของเราว่าเราจะเอาอะไรกันแน่
ค่ะ
เออ เพราะว่าเราเราจะไม่รู้หรอกจนกว่าเราจะไปถึงหน้างานน่ะนึกออกไหม
ใช่
เออเออแต่อย่างของพี่เนี่ยคงต้องเชฟแหละครับมันมันคงไปไหนไม่ไม่ได้มากกว่านี้พี่นะ
รอชิมนะคะ
เออ นี่ทุกวันนี้ก็ทำกับข้าวทุกวันเลยฮะ อยู่ดีลุกลุกมาตอนเช้าทำกับข้าวทุกวันเลย
ดีดีซ้อมเยอะ
เออ นั่นแหละฮะ เดี๋ยวไว้มีโอกาสไปนู่นก็คงแบบได้ทำอะไรกินกันนะครับ
ๆโอเคครับ
โอเค ถือว่าวันนี้ขอบคุณมากๆเลยที่แบบนะมาแบ่งปันข้อมูลนะครับ ก็ใครที่สนใจอยากจะเอ่อสอบถามอะไรน้องเอิงเอยนะครับ ในกลุ่มย้ายไปออสเตรเลียกันเถอะ จะมีน้องเอิงเอยเนี่ยมามาคอมเมนต์มาอะไรอยู่เรื่อยๆนะ หรือเอิงเอยไปโพสต์บ้างก็ได้นะ เพื่อนจะได้เห็นนะฮะ ก็ไปแบบแอดกันแล้วก็ไปถามกันหลังไมค์เองนะครับ เรื่องการทำ bank guarantee ทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะ ใช้เงินอะไรยังไงเท่าไหร่เนี่ยคุณไปถามกันหลังไมค์เรื่องพวกนี้เราไม่พูดกันตรงนี้นะครับ
ได้ ค่ะ
โอเค ขอบคุณมากครับเอิงเอย
โอเคค่ะพี่ขอบคุณค่ะ
จ้าสวัสดีครับ โอเคนะฮะ จบไปแล้วนะฮะ กับการสัมภาษณ์น้องเอิงเอยนะครับ ก็สบายๆครับ ก็วันนี้ไม่ได้แบบเนื้อหาซีเรียสอะไรมากมาย เพราะว่าเราเคยสัมภาษณ์กันแบบนี้มาบ่อยๆแล้วนะครับ ก็ดีใจกับน้องด้วย คือต้องบอกว่าไงดีอะหลายคนนะครับ คุณต้องอยากให้คุณรู้ก่อน หลายคนนะที่ไปออสเตรเลียหรือไปต่างประเทศประเทศก็ตามเนี่ย เขาไม่ได้ไปด้วยความพร้อมเลยนะฮะ จริงๆ ผมก็ไม่ได้พร้อมอะไรแบบ บางคนอาจจะมองเฮ้ยคุณแซคพร้อมแน่นอน ไอ้แซคมันพร้อมแน่ๆ ไม่จริงเลยนะฮะ ผมยังยังคิดอยู่เลยว่าอะไรคือความพร้อมของกูวะเนี่ย หลายคนไม่ได้พร้อม ทุกคนมีมีสิ่งที่ต้องแบบเอาชนะและก้าวข้ามทั้งสิ้นเลยอะทุกคนเสี่ยงหมด ทุกคนอยากไปมีชีวิตที่ดีขึ้น อยากไปอยู่ในสถานที่ที่มันดีกว่า สังคมที่ดีกว่า และได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ อยากไปเรียนต่อต่างประเทศ ทุกคนอยากได้ขึ้นชื่อว่าเฮ้ยกูได้เรียนต่อต่างประเทศ คุณได้ทำงานในต่างประเทศ แค่คุณตัดสินใจอะคุณก็ลุกขึ้นมาแล้วคุณก็ก้าวเข้าไปเพื่อเพื่อหาทางคว้าเอาเป้าหมายมาให้ได้ครับ มันก็ต้องทำกันอย่างเงี้ย ทั้งนั้นน่ะ ฉะนั้นใครที่ฟังอยู่แล้ว ยังไม่แน่นอนกับตัวเองว่าเฮ้ยกูจะเอายังไงดีกูจะไปไหมอยากไปดีไหมหรืออะไรเงี้ย ลองกลับมานั่งวิเคราะห์ครับ คิดให้เยอะๆ แล้วคุณจะค้นพบคำตอบเพราะว่าจริงๆแล้ว คุณอยากได้มันจริงไหมเป้าหมายแบบการไปเมืองนอกเลยก็ตามเนี่ย ถ้าคุณอยากได้มันจริงๆนะครับ นอกจากตั้งเป้าหมายให้มันชัดเจนแล้ว คุณต้องลงมือทำอย่างจริงจังและยอมแลกกับทุกอย่างที่คุณทำได้นะครับ ขอให้ทุกคนที่อยากไปออสเตรเลียหรืออยากไปประเทศไหนก็ตามประสบความสำเร็จกับเป้าหมายของคุณนะครับ แล้วก็ฝากติดตามนะช่องของผมด้วยนะ zacknowbody นะครับ แล้วก็ฝากกลุ่มนี้ด้วยนะฮะ Move to Down Under นะฮะ แล้วก็รายการ เม้ามอยสปอยล์ออสเตรเลียนะครับ อย่าลืมนะฮะ เติมค่าชานมได้ ห้าบาท สิบ บาท ยี่สิบ บาท คุณสามารถเติมผมได้เลยฮะ ทั้ง True Money Wallet แล้วก็ธนาคารกสิกรไทยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะ ขอบคุณมากครับน้องเอิงเอย วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ